ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ วันนี้คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าค่ะ ทำคลิปตอนเย็นๆลองดูนะคะเพราะว่าได้ไฟมาใหม่คุณแม่จะ ทดลองไฟใหม่ของคุณแม่นะคะภาพจะดีหรือไม่ดีก็อยู่กับที่พี่น้องชาวไทยทุกท่านให้ความติชมคุณแม่มานะคะเดี๋ยวคุณแม่หยิบยกผ้า เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะผ้าพันคอเพราะว่าช่วงหนาวขายผ้าพันคอก่อนนะคะ เป็นราคาอยู่ที่กระซิบข้างหูเบาๆค่ะ600 บาทจ้า ค่ะเป็นไหมเปลือกนะคะพวกนี้นะคะ สวยนะคะ ค่ะเบาค่ะเบาผิวค่ะทำสบายนะคะพันคอนะคะ สบายค่ะคลุมก็สวยนะคะ สวยทุกผืนค่ะสีใบหวานนะคะพวกนี้ค่ะเป็นผ้าชายคุยผ้าพันคอนะคะพันคอเหมือนคุณยายพันนี่แหละค่ะ คุณยายถอดของคุณยายไว้ก่อนนะคะ ค่ะพันคอแบบนี้แหละค่ะค่ะอากาศมันเย็นนะคะ ค่ะพันคอค่ะ ให้ทำเอานะคะความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะราคากระซิบข้างหูเบาๆ600 บาทจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะโดดเด่นทุกผืนค่ะ เดินเข้ามาซูมใกล้นิดนึงแบบนั้นแหละเวลาซูมก็มันจะได้แล้วก็ถอยออกเวลาซูมแล้วก็ถอยออก ซูมเอาแป๊บหนึ่งประมาณสัก1 นาทีเวลาซูมก็ ค่ะผืนที่สองคุณยายจะไม่ได้ติดอันนี้นะคะคุณยายไม่ติด ค่ะ ไม่ติดเบอร์นะคะ ค่ะมันเป็นไหมบ้านไหมเปลือกค่ะพวกนี้ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะพวกนี้นะคะ ราคากระซิบข้างหูเบาๆ600 บาทจ้า เป็นผ้าพันคอนะคะ ผ้าคลุมไหล่ก็สวยนะคะ ค่ะคลุมไหล่ค่ะ ห่มอากาศหนาวนี่ค่ะห่มอุ่นมากค่ะผ้าไหมเปลือกนี่จะห่มอุ่นไหมบ้านนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะคุณยายไปหาก็ผ้าก็ขาดตลาดค่ะเริ่มขาดตลาดเพราะอากาศมันเย็นค่ะอากาศมันเย็นผ้าคลุมไหล่นี่ก็ขายของตามฤดูกาลนั่นแหละค่ะ ถ้าช่วงหนาวมาผ้าคลุมไหล่ก็จะ เป็นขาดตลาดนะคะคุณยายได้มาไม่เยอะนะขาดตลาดค่ะ ค่ะไหมเปลือกนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สีธรรมชาตินะคะราคา600 บาทจ้าเดี๋ยวคุณยายขอพักรอท่านนะคะ ไม่ได้มาหลายผืนนะคะ เพราะว่ามันขาดตลาดค่ะผ้าคลุมไหล่ขาดตลาดนะคะ ค่ะ โอ้ทำไมติดจัง นี่ค่ะมันพลิ้วค่ะมันพลิ้วมันเบาค่ะมันก็เลย สลับตัวยากค่ะ เป็นราคา600 บาทผ้าคลุมไหล่นะคะผ้าสีแบบสีธรรมชาตินะคะ เป็นสีครามค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ พกติดตัวเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้หรืออยู่บ้านนี่แหละค่ะอากาศเย็นๆนะคะ ผ้าห่มก็คลุมค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ราคาอยู่ที่600 บาทจ้า มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะผ้าไหมนะคะมันเป็นไหมเปลือกนะคะ หนูซูมกล้องเข้ามาใกล้ๆ ค่ะไหมเปลือกสวยทุกผืนค่ะไหมเปลือกงามมากค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นลายหยาดสายฝนนะคะเขาเรียกว่าหยาดสายฝนค่ะ ค่ะ เป็นผ้าพันคอนะคะราคากระซิบข้างหูเบาๆค่ะ อยู่ที่600 บาทจ้าคล้องคอเบาสบายนะคะ เป็นไหมเปลือกค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ สวยนะคะ ห่มอุ่นดีด้วยค่ะไหมเปลือกนี่ค่ะ ไหมเส้นใหญ่แล้วทำนิ่มแล้วมันจะห่มอุ่นค่ะ สวยงามมากค่ะ พกติดตัวเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ไปไหนมาไหนพกติดตัวห่มสบายนะคะเพราะว่า มันเป็นผ้าไหม เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่เวลาอากาศเย็นๆนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ซูมใกล้ๆซูมกล้อง เขาเรียกว่าลายหยาดน้ำฝนค่ะมองเห็นขี้ไหมเลยนะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ผ้าพันคอค่ะ คุณยายได้มา5 ผืนนะคะผ้าขาดตลาดจ้ะ ค่ะคุณยายได้มาวันนั้นก็หมดเกลี้ยงเลยค่ะ ถ้าราคานี้จะ ออกไวนะคะราคากระซิบข้างหูเบาๆค่ะ600 บาทจ้าเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ซูมกล้องใกล้ๆเนาะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะรายการต่อไปในการคลิปที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นคุณยายได้ ให้ผ้าแบบเขาเรียกว่าเขาทำแบบทำบาติกนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะรอยพับยังยุ่ยยี่เลยคุณยายยังไม่ได้รีดค่ะ เป็นยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะยกดอกลายลูกแก้วสวยมากนะคะซูมใกล้ๆค่ะ ยกดอกลายลูกแก้ว6ตะกอค่ะชายคุยนะคะ ค่ะราคา 1,000 บาทค่ะ ผืนนี้ 1,000 บาทนะคะเป็นยกดอกลายลูกแก้วค่ะสีธรรมชาติค่ะ ค่ะสวยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วคุณยายจะรีดให้ค่ะ ได้มาอย่างละเล็กละน้อยค่ะผ้าขาดตลาดจ้า นี่ก็เป็นสีธรรมชาติค่ะ ชายคุยนะคะยกดอกลายลูกแก้วค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะทำดอกไม้ทำบาติกใส่นะคะ ราคา 1,000 บาทจ้า ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ ค่ะคุณยายไม่ได้ติดเบอร์นะคะเพราะว่า ไม่ติดเบอร์ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเป็นสีธรรมชาตินะคะ สวยมากค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ6ตะกอนะคะราคา 1,000 บาทค่ะเขาทำลายใส่นะคะ สวยมากค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะชายคุยนะคะ ของคอพันคอก็สวยนะคะ ค่ะพวกนี้ เป็นไหมน้อยค่ะพวกนี้ค่ะ ไม่ใช่ไหมเปลือกค่ะไหมน้อยค่ะนิ่มค่ะ นิ่มสวยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ นี้มี3ผืนนะคะผ้าขาดตลาดค่ะช่วงชายคุยนี่ขาดตลาดค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายค่ะ ผ้าชายคุยนะคะ ท้ายนี้คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องจ้า